เขาทำงานทำการกันก็ทำไม่ได้ ก็มีแต่อยากนอนอย่างเดียว ไปถึงนี่เขาทำงานก็ทำไม่ได้ก็เอนเลย คือรู้สึกว่ามันหายใจไม่ค่อยได้ หายใจไม่โล่ง มันเหมือนจะวูบอยู่เรื่อย สวัสดีครับ ผมนายธนสิทธิ์บุญโสภาผู้ใหญ่บ้านนะครับ อาชีพดูแลลูกบ้านนะครับ ตอนนี้ผมมีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจ เวลาออกงานไปโน่นมานี่ รู้สึกเหนื่อยหอบ นอนไม่ค่อยได้ หายใจไม่สะดวกไปหาหมอที่โรงพยาบาล 2-3 ครั้งก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร คุณหมอก็ว่าเป็นหอบ พอไปตรวจหัวใจก็หัวใจผิดปกติ ก็เลยไปโรงพยาบาลจังหวัด ก็เลยไปฉีดสี ก็มารู้ว่าเป็นโรคหัวใจ หัวใจตีบ3เส้น หมอนัดไปผ่า พอผ่ามาได้อยู่ประมาณ 7-8 เดือนนะครับ อาการก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็ยังเหนื่อยยังหอบอยู่ยังไม่ปกติ ตอนนี้ผมมารู้จักกับสินค้าตัวหนึ่ง รอยัลออยล์ผมก็ทานอยู่นะครับ ผมทานอยู่ประมาณ 10 กว่าวันแล้ว เช้าเย็นนะครับ เม็ดเย็นเม็ดนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ OVO HRT ครึ่งซองเช้ากับเย็นนะครับ ตัวนี้ดีมากเลยนะทานไปแล้วมันไม่เหนื่อยมันไม่เหนื่อย ผมว่าตัวนี้ก็สุดยอดแล้วครับ พอทานควบกัน 2 ตัวนี้ อาการผมเริ่มเป็นปกติดีทำงานหนักได้ ออกกำลังได้แล้วก็ ไปโน่นมานี่เหมือนคนปกติเลย มันไม่เหนื่อยไม่หอบ รู้สึกว่ามันเหมือนกับได้ชีวิตใหม่ อยากจะแนะนำพี่น้องที่อยากดูแลสุขภาพมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเหนื่อยหอบหรือว่าหัวใจ ผมอยากให้ท่านได้ทานตัวนี้นะครับ อันนี้รอยัลออยล์นะครับ ตัวนี้จะเป็น OVO HRT นะครับ ก็ผมได้ทานแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้น ผมก็อยากจะแนะนำว่าสินค้ามันดีขนาดไหนนะครับ ก็ลองดูนะครับ